อันนี้จะมีความรู้สึกความไอความเย็นเข้ามาปะทะตัว ครับ จะมีความรู้สึก
เหมือน เหมือนลมต่างๆมันหมุนเวียนอยู่ข้างใน โดยที่ไม่ใช่ลมแล้วมันหนาวเรื่อยๆ
หนาวขึ้นเรื่อยครับมันจะมีความเย็นขึ้นไปเรื่อย
เป็นแบบนี้ตลอดเวลาครับทุกวัน
ถ้า เป็น ตลอดเวลาแล้วก็เป็นบางบางท่านนะครับ เป็นบางท่านเป็นบางของคน
ผมรู้สึกหนาวมาก
ใช่ครับบางคนมีความรู้สึก ร้อนก็มีครับร้อนเหงื่อแตกอะไรอยู่ไม่ได้
อืม หายใจไม่ออกอยู่ไม่ได้
หายใจไม่ออกอยู่ไม่ได้ก็ กลับกลับออกรีบต้องรีบออกครับ
นี่ผมรู้สึกรู้สึกเหมือนกับเดินเข้ามาแล้วก็อยู่ในน้ำอะเปียกน้ำแล้วก็ ความชื้นซึ่ง มันมากกว่าความชื้นของอากาศ เป็นเรื่องแปลกมาก
ผู้คนที่มาจะนั่งสมาธิด้านนี้และส่วนมากนะครับ ถ้านั่งในนี้แล้วก็ จะ มีความสัมผัสถ้าส่วนตัวผมผมมีความสัมผัสอยู่ในนี้ ผมก็จะนั่งในนี้ครับ
ผมขออนุญาตเข้าไปสัมผัสด้วยตัวเอง
ลองสัมผัสดูครับ
สักครู่อาจจะทำสมาธิสัก ช่วงเวลาสั้นๆนะครับ
ครับ